วิธีเพิ่มเพื่อนนะคะ เพื่อที่จะมาเป็นแอดมินเพจนะคะ แต่ทีนี้มันติดปัญหาตามนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะพี่คะพอดึงคนเข้าแล้วนะคะ มันให้ใส่รหัสโปรไฟล์อะไรไม่รู้เลยแล้วต้องทำยังไงใช่ไหมคะ จากคลิปก่อนนะคะ ก็คือแม่สุนาแนะนำไปเรื่องวิธีการทำที่เราจะเพิ่มแอดมินเพจใช่ไหมแต่ติดปัญหาตรงนี้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าไอ้ตรงที่เขาบอกว่าใส่รหัสโปรไฟล์อะไรมันคือยังไง เดี๋ยวไปดูพร้อมกันแล้วไปทำพร้อมกันไปเลยจ้าพอเข้ามาอยู่หน้านี้นะคะ เราเพิ่มชื่อเพื่อนเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เราก็ให้สิทธิ์การเข้าถึงกดเข้าไปเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ คือที่ที่น้องคนสวยเนาะเขาถามมาว่าเขาให้ป้อนรหัสโปรไฟล์อะไรตรงนี้ใช่ไหมคะ รหัสโปรไฟล์ตรงนี้ก็คือโปรไฟล์ Facebook ของเรานั่นเองค่ะ เราก็ใส่รหัสโปรไฟล์ Facebook ของเรานะคะ แล้วก็กดยืนยันแค่นี้ค่ะ พี่ Facebook เขาก็จะให้เราผ่านการอนุมัติดึงชื่อเพื่อนเข้ามาเป็นแอดมินเพจนั่นเองจ้า ใครทำได้แล้วพิมพ์